สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมาทำอาหารเช้านะคะปกติเนี่ยเกาลัดเป็นคนที่กินตอนเช้านะคะก็จะเป็นพวกผลไม้อะไรอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะทำให้แบบ เราเนี่ยไม่อ้วนด้วยนะคะแล้วก็เพื่อให้มันมีสุขภาพที่ดีด้วยค่ะ โอเคเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับส่วนประกอบนะคะก็จะมี หนึ่งก็คือข้าวโอ๊ตนะคะปกติเราจะใส่ข้าวโอ๊ตเนี่ย4ช้อนนะคะประมาณ 4-5 ช้อนค่ะ แล้วก็จะมีผลไม้อันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากจะใส่อะไรลงไปปกติตอนเช้าเนี่ยเราก็จะเลือก ใส่ทั้ง3อย่างเลยบางวันแล้วแต่ถ้ากับช็อกโกแลตก็จะใส่กล้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีแอปเปิ้ลลูกแก้วมังกรนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือกล้วยค่ะ ต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเอาไว้โปรยหรือว่าผสมนะคะก็จะมีถั่วนะคะอันนี้ก็ซื้อมาเป็นถุงแล้วเราก็มาบดเองค่ะอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ เนยถั่วค่ะเนยถั่วเนี่ยมีคนบอกว่ากินแล้วจะอ้วนนะคะแต่ความจริงถ้าเรากินเป็นหรือกินแบบในจำนวนที่มันไม่เยอะมากนะคะคือนิดเดียวอย่างเงี้ยตอนเช้าทุกวันเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยมีพลังงานนะคะ แล้วก็น้ำเต้าหู้ค่ะน้ำเต้าหู้เนี่ย อันนี้แล้วแต่คนนะคะว่าจะใส่ไงบางคนเขาใส่น้ำนมอัลมอนด์อะไรเงี้ยก็มีสำหรับน้ำเต้าหู้แนะนำว่าให้เลือกน้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำตาลหรือน้ำเต้าหู้จืดๆนะคะแต่ว่าถ้าบางคนไม่ไหวก็สามารถที่จะเลือกน้ำเต้าหู้ตามแบบฉบับเราได้เช่นกันค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Copp ค่ะเพราะว่า Copp เนี่ยเขามีแบบวิตามิน A B2 6 แคลเซียมมีไอโอดีนนะคะมีวิตามิน B1 มีวิตามิน B12 มีวิตามิน E แล้วมีธาตุเหล็กค่ะพอเราใส่เข้าไปเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยได้วิตามินนะคะได้สารอาหารด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันดีกว่าค่ะ อย่างแรกสุดนะคะเราใส่ข้าวโอ๊ตนะคะลงไป ให้ครบ ปกติเราจะกินเอา6เลย <laughs> เราจะกินประมาณ5ช้อนนะคะ ก็คือจัดเตรียมไปแล้วแหละ โอเคใส่ข้าวโอ๊ตลงไป5ช้อนค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเนี่ยใส่ น้ำเต้าหู้ลงไปค่ะ อันนี้แล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ใส่ เนยถั่วนะคะ ลงไป คนให้เข้ากัน ตรงนี้เนี่ยมันจะยากนิดนึงเพราะว่าเนยถั่วมันจะไม่ยอมแบบอยู่ในร่องในรอย <laughs> มันเหนียวมากนะคะ เราก็ต้องคนแล้วก็พยายามเขย่าจนกว่าเนยถั่วมันจะร่วงลงไปข้างล่างค่ะ ใครที่เคยกินเนี่ยจะรู้เลย โอเค เอา เคี่ยวลงไป ใส่เนยถั่วแล้วก็คนไปก่อนนะคะ เรียบร้อย ต่อมาค่ะ แล้วให้เราใส่ผลไม้นะคะ อันนี้เนี่ยเราเลือกได้ตามที่เราอยากจะใส่ค่ะ แล้วก็เลือกที่ใส่แอปเปิลลงไป มันก็จะจมลงไปในน้ำเนาะ แบบนี้ ใส่ลูกแก้วมังกรลงไปเพิ่มนะคะ นิดหนึ่ง แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นกล้วยค่ะ ใส่กล้วยลงไป ทีนี้ เราก็จะใส่ Copp ลงไปค่ะ อันนี้ก็ใส่ตามที่เราแบบ ตามที่เราชอบนะคะ ว่าเราอยากจะใส่ แบบไหนนะคะ ก็ใส่ตัก Copp ใส่ลงไป แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็จะเอาถั่วค่ะกับ เมล็ดทานตะวันนะคะ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้แล้วแต่นะ บางคนใส่เยอะใส่น้อย แล้วแต่คนนะคะ อย่างกอลันเนี่ยแล้วแต่บางเวลา อยากจะกินเยอะก็กิน <laughs> อยากจะกินน้อยก็ ใส่น้อยนะคะ เรียบร้อย จากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แล้วก็จะปิดฝา แล้วก็เอาไปแช่เย็น บางคนเนี่ย อย่างเช่น ถ้าพอเวลาเราอยากจะกิน เราสามารถทำตอนกลางคืนได้ แล้วตอนเช้าเนี่ยเราค่อยเอา Copp มาใส่ ค่อยมาโรยหน้าข้างบนได้นะคะ ส่วนผลไม้กับพวกผลไม้หรือแบบเนยถั่วเนี่ยสามารถใส่ลงไปได้นะคะ ก็คือใส่กับข้าวโอ๊ตผสมคนกันไปเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ เอาไปแช่เย็น แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยตื่นมาเราก็ใส่ Copp ลงไป ใส่เจ้าเนยถั่วลงไป แล้วแต่เราเลย อันนี้ทำได้หมด แต่ส่วนใหญ่โรยหน้าเนี่ย พวกโรยหน้าเกาลัดเนี่ยจะใส่ทีหลังนะคะ เพื่อความอร่อยนั่นเอง จากนั้นเราก็ปิดฝาเรียบร้อย โอเค แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ แต่บางวันเนี่ยเกาลัดก็ใส่เป็นโกโก้แทนนะคะ ก็จะมีการผสมโกโก้ใส่กล้วย แล้วก็ใส่ Copp ลงไปก็มีค่ะ แล้วแต่เรา ใครที่อยากจะลองทำนะ ก็ทำได้นะคะนี่แล้วก็เป็นสิ่งที่กินง่าย ข้าวโอ๊ตเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันย่อยง่าย แล้วก็ Copp เนี่ยก็มีวิตามินเยอะอะค่ะนะคะ พอเวลาเราใส่กินอย่างเงี้ย ตอนเช้ามันก็ทำให้เราสดชื่นด้วย อีกอย่างข้อดีของการกินแบบนี้คือ บางคนเนี่ยอย่างเกาลัดเงี้ยค่ะ จะแพ้ อย่างเช่นแบบตอนเช้าตื่นมาแล้วถ้าให้กินนมวัวแต่เช้าเลยเกาลัดจะปวดท้องนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยคนเอเชียเนี่ยกินนมวัวจะปวดท้อง เพราะฉะนั้นการที่เราเลือกกินน้ำเต้าหู้กับ Copp เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีกว่า ถ้าใครรู้สึกว่ากินตอนเช้าแล้วแบบรู้สึกปวดท้องเหมือนเกาลัดนะ ลองเปลี่ยนมากินน้ำเต้าหู้ หรือว่าใครที่ มีปัญหาเรื่องแบบหน้ามันสิวขึ้นอย่างเงี้ย แล้วแบบไม่หายอ่ะ รู้สึกไม่หาย ให้เราปรับปรุงเรื่องการกินค่ะ เพราะว่าเกาลัดลองมาแล้วนะคะ หลังจากที่เกาลัดเปลี่ยนการกินนะ ลองมากินแบบนี้ ทุกๆเช้าก็ทำให้เกาลัดเนี่ยดีขึ้นนะคะ อาการแบบมึนหัวอะไรที่เคยเป็นเนี่ย อย่างเช่นแบบเราตื่นเช้ามาความดันต่ำหรืออะไร เกาลัดได้กินอะไรที่มันสดชื่น แล้วแบบน้ำเต้าหู้ มี ถั่ว มีเนยถั่ว มีนู่นนี่นั่น มันทำให้เกาลัดแบบรู้สึกดีขึ้นนะคะ มีพลังงานขึ้นนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ เกาลัดก็ขอจบการ รีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ หิวแล้วเนี่ย ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ ก็ขอบคุณ สปอนเซอร์หลักของช่องเกาลัดด้วยค่ะ บริษัท European Food จำกัดมหาชนนะคะ สำหรับคลิปนี้เกาลัดขอลาไปก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าจะทำอะไรมากินอีก อย่าลืมติดตามกันไปละ ไปแล้ว บุ้งมันไม่ได้ ออกบุ้งเลย เอ้ย